สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทจันเกษมอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ จะมาสาธิตการใช้งานเครื่องถ่วง ตระกูล Hofmann นะครับสำหรับโมเดลนี้ก็คือรุ่น Geodyna 7700L นะครับจะเป็นรุ่น touch screen นะครับหน้าจอก็จะเป็น touch screen รุ่นนี้ก็จะเป็นรองท็อปนิดนึงก็คือต่างกันตรงที่ตรงของตัวเพลา นะครับซึ่งตัวเพลาตัวนี้ก็จะเป็นแบบเกลียวนะครับในการล็อกตัวล้อเข้ากับเพลาซึ่งจะมีตัวท็อปกว่านี้นิดนึงก็คือเป็นรุ่น power clamp ตรงนั้นก็จะเป็นล็อกอัตโนมัตินะครับการทำงานทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับอันนั้นเป็นแค่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับการใช้งานหลังจากที่เราเปิดตัวสวิตช์ power ของเครื่องนะครับเปิดขึ้นมาปั๊บหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีปุ่มโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับก็จะมีในส่วนของปุ่ม ESC ปุ่ม Help ปุ่มเซตค่านะครับหรือปุ่ม Setting หรือปุ่มบอกขนาด ของล้อนะครับปุ่ม คำนวณตัวเลขนะครับหรือตัวกราฟนั่นเองนะครับ การใช้งานนะครับง่ายมากเลยสำหรับตัวนี้เป็น automatic แล้วนะครับซึ่งมีแขนวัดด้านในเพียงแค่ อย่างเดียวแขนวัดด้านนอกไม่มีแล้วนะครับแขนวัดด้านนอกมีอยู่ซึ่งก็จะทำหน้าที่อัตโนมัตินะครับใช้หลักการฟังเสียงเอานะครับการใช้งานหลังจากที่เรานำล้อขึ้นมาประกอบกับตัว เพลาเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่า เราจะเลือกติดตะกั่วเป็นแบบไหนนะครับอย่างเช่นล้อนี้ก็คือล้อเหล็กธรรมดาก็คือที่เรานิยมก็คือเป็นตะกั่วตอกด้านในกับตอกบริเวณด้านนอกนะครับวิธีการก็คือแค่ดึงแขนวัด นะครับเราจะดึงแขนวัดมาที่ตำแหน่งด้านในก่อนนะครับ ก็จะได้ยินเสียงติ๊ดแสดงว่าการบอกขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นหน้าจอก็จะโชว์ตัวเลขขึ้นมาตรงนี้ นะครับในกรณีนี้สิ่งที่มันต้องการรู้ก็คือระยะมันถูกอัตโนมัติบอกมาเรียบร้อยความกว้างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดกรณีที่ล้อเนี้ยมันกว้างแค่5นิ้วเองแต่เครื่องมันโชว์มา 6.5 ถ้าเราต้องการเปลี่ยนวิธีการก็คือจิ้มไปที่หน้าจอจิ้มนี่เราอาจจะใช้ปากกา นะครับนิ้วก็ได้ เป็นทัชสกรีนนะครับถ้าหน้าจอนี้เราหมุนมันจะไม่เลื่อนนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้วิธีการจิ้ม เราต้องการเปลี่ยนตัวนี้นะขนาด5นิ้วเราเลื่อนลงมา5นิ้ว นะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปหลังจากตัวเลขถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยัน จากนั้น ขนาด diameter ของล้อถูกต้องไหมถ้าถูกก็ไม่ต้องเปลี่ยน ปิดฝาครอบเพื่อทำการอ่านค่าได้เลยนะครับ เราจะปิดฝาครอบจากนั้นเครื่องก็ทำการหมุนนะครับเพื่อหาค่า เสร็จเรียบร้อย นะครับก็จะมีในส่วนของตะกั่วที่อยู่บริเวณด้านในนะครับกับตะกั่วบริเวณที่อยู่ด้านนอก แล้วก็กรณีที่ต้องการถ่วงแบบ static นะครับ45 กรัมตรงนี้นะครับวิธีการตอกตะกั่วก็คือเราจะหมุนให้ตัวกราฟตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวลักษณะนี้ก็คือหมุนขึ้น หมุนขึ้นไป นะครับหมุนขึ้นไปปั๊บก็จะเป็นกราฟสีเขียวนะครับนี่ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการตอกตะกั่วลงไป40กรัม นะครับบริเวณด้านนอกก็คือ40กรัมเราเลื่อนลงมาปั๊บก็จะเป็นสีเขียวนี่ก็คือบริเวณ ด้านนอกที่เราต้องตอกตะกั่วไป40กรัม ในกรณีที่ต้องการที่จะตอกตะกั่วหรือติดตะกั่วเป็นแบบ static ก็จะมีตัวเลขอยู่ที่บริเวณ กึ่งกลางของยางเนี่ยครับจิ้มลงไป มันก็จะเป็นตำแหน่งเดียวก็คือเป็นการถ่วงแบบ static มันจะหยุดพร้อมกัน นะครับลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองติดตะกั่วเป็นแบบ dynamic นะครับ40กรัม โทษทีมีตำแหน่งแว่นขยายบางครั้ง40กรัมมันอาจจะไม่ใช่เรากดดูว่าละเอียดจริงนะครับ42กับ38นะครับแล้วมันจะดีดกลับมาที่เดิมเดี๋ยวผมจะใส่ขนาด40กรัมให้มันนะครับ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ปิดฝาครอบนะครับเพื่ออ่านค่า โอเคสำหรับการถ่วงลักษณะของการติดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการถ่วงแบบอื่นอย่างเช่นไม่ใช่เป็นแบบ ตอกกับตอกนะครับ หน้าจอของมันเนี่ยถ้าเกิดเราดึง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเพี้ยนอยู่ ต้องการยกเลิกกด ESC แล้วก็เป็นการบอกรีเซ็ตค่าใหม่หมดเลยก็ได้นะครับเป็นหน้าจออย่างนี้ ต้องการ ตะกั่วเป็นแบบแปะกับแปะให้เราดึงแขนวัดด้านในมาที่ตำแหน่งแปะ ดึงมาที่ตำแหน่งแปะ ฟังเสียงแล้วก็ดึงไปอีกตำแหน่งหนึ่งโดยไม่ต้องปล่อยแขนวัดนะครับ ลักษณะแบบนี้จากนั้นก็ ปิดฝาได้เลย ซึ่งตรงนี้หน้าจอก็จะโชว์สัญลักษณ์เป็นขีดๆนะครับขีดขีดขีดเนี่ยเราไม่สามารถบอกขนาดมันได้เพราะเครื่องมันไม่ต้องการรู้ละสมมุติเราอยากจะทำเห็นไหมครับเสียงก็จะเป็นอีกแบบนึงก็คือมันไม่สามารถปรับได้ส่วนที่ปรับได้บางครั้งมัน error ก็คือในขนาดของส่วนของขนาด diameter ล้อ คลิกนะครับเพื่อที่จะหมุนตัวเลขก็จะเปลี่ยนได้แต่ตรงนี้ขอบมัน13ถูกต้องอยู่แล้ว เราปิดฝานะครับ โอเค ในลักษณะของการติดตะกั่วเป็นแบบแปะที่บริเวณด้านในนะครับหลังจากที่เราหมุนไปในส่วนของสีเขียวโทษทีนะครับคลิกนี้ก่อน อ๋อมันเป็นตำแหน่งเดียวกันพอดีนะครับ ให้เราคลิกมาเป็นสีเขียวงี้ตำแหน่งของมันก็จะอ้างอิงแสงเลเซอร์นะครับด้านในก็จะมีแสงเลเซอร์การติดตะกั่วนั้นจะไม่ใช่ติดที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาแบบนี้อีกแล้วแต่เป็นการติดที่ตำแหน่งของเลเซอร์นะครับตรงนี้มันบอก10 กรัมเราดึงขนาด10 กรัม นะครับแล้วก็ติดตามตำแหน่งของเลเซอร์นะครับ ติดลงไปเสร็จแล้วก็ปิดฝา ขนาดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าอาจจะสับสนได้ก็คือการเลือกติดตะกั่วเป็นแบบตอก กับแบบแปะนะครับ ก็คือเราดึงแขนมาที่ตำแหน่งตอกเห็นไหมครับกรณีนี้ก็คือเราดึงแขนวัดแล้วมันไม่ทำงานนั่นหมายถึงว่าโปรแกรมของเครื่องเนี่ยยังคงจำข้อมูลเก่าของล้อเดิมอยู่ทีนี้เราต้องการเป็นแบบใหม่วิธีการก็คือเรากด ESC ก็ได้กดรูปบ้านตรงนี้ก็ได้ เพื่อให้มันลืมข้อมูลของล้อเมื่อกี้ลงไปนะครับจากนั้นเหมือนเดิมเราต้องการจะตอกกับแปะ ดึงมาที่ตำแหน่งตอก กับอีกตำแหน่งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องปล่อยแขนวัดนะครับไปที่ตำแหน่งแปะ เสร็จแล้ว ปิดฝาได้เลย เพื่อทำการอ่านค่านะครับ สำหรับโปรแกรม ตอกกับแปะสิ่งที่แตกต่างก็คือตะกั่วตอกนั้น จะอยู่บริเวณด้านบน ตรงนี้นะครับก็คือเราต้องตอกไป5 กรัมแต่ตำแหน่งของการแปะเราหมุนไป ตำแหน่งของการแปะจะอ้างอิงเลเซอร์ยังคงเป็นเลเซอร์เหมือนเดิม อย่าลืมนะครับเน้นย้ำก็คือถ้าเป็นตะกั่วแปะอ้างอิงเลเซอร์ถ้าเป็นตะกั่วตอกก็คือตอกบริเวณ ด้านบนหรือตำแหน่ง 12 นาฬิกาของยางนั่นเองนะครับการใช้งานก็จะประมาณนี้เพียงแต่ว่าบางครั้งที่บริษัทจำหน่ายไปเนี่ยเราอาจจะปิดโปรแกรมเลเซอร์เอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเปิดปิดได้ซึ่งแจ้งให้กับทางติดตั้งว่าเราต้องการแบบไหนในกรณีที่เราปิดเลเซอร์การติดตะกั่ว จะเป็นแบบแปะก็เหมือนกันแต่เราจะอ้างอิงตัวนี้โดยใช้แขนใช้แขนวัดแล้วก็ดึงไปแล้วก็แปะอันนั้นยังคงเหมือนเดิมถ้าถนัดแบบเดิมอยู่นะครับสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ นะครับเบื้องต้นการใช้งานก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ